สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องวาฟอร์ดนะคะฟอร์ดแต่งหล่อแบบนี้นะคะ คันนี้นะคะที่อยู่ตรงข้างหลังคันนี้นะคะ เป็นรถรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ ราคาของเขาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นคันสีดำแบบนี้นะคะ และแต่งหล่อมากๆเลยทีเดียวนะคะ เครื่องนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวว่าพาชมทีละจุดนะคะ ว่าแต่งหล่ออะไรกันไปบ้างนะคะ มาดูในส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนติดในส่วนของสกู๊ปทรงฟิตนะคะทำสีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำเงาพร้อมเส้นสายสีแดงแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ม้านะคะ โลโก้ม้าตรงนี้นะคะ สามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นลายแรดลายกระทิงหรือว่า ลายม้าสามารถเลือกเฉดสีได้แบบนี้เช่นกันนะคะ มาดูในส่วนของกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์แบบนี้นะคะ ฟอนต์ตัวอักษร F O R D นะคะทำเป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะคะ ขอบเส้นกระจังตรงนี้ก็ตัดเส้นสีแดงด้วยเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับไฟมีไลท์สามจุดนะคะ สามารถเลือกแสงสีของไฟได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงสีส้มแสงสีขาวนะคะ ใส่ครอบไฟหน้าให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเป็นไฟทรง C-cam นะคะ สามารถปรับสูงต่ำได้ถึงสี่ระดับนะคะแล้วก็ไฟเปิดปิดอัตโนมัติด้วยเช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าเป็นงานกันชนเหล็กนะคะ เป็นงานของ Outlander แบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัด มาพร้อมกับไฟสองดวงแบบนี้นะคะ เป็นไฟสปอตไลท์ เป็นไฟตัดหมอกหนึ่งดวง แล้วก็ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอีกหนึ่งดวงนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ห่วงลากจูง สามารถลากจูงได้จริงนะคะ รองรับน้ำหนักได้ถึง สามจุดห้า ตันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าตัวทัส เอ่อ ตัวกันชนน่ะติดตั้งไปกับแชสซีของรถแล้วนะคะ ทำให้รถมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ มาพร้อมกับกันแข้งกันกระแทกด้านข้างนะคะ สายเข้าป่าสายแคมป์ใส่แคมปิ้งนะคะ กันหินกันกระแทกเข้าห้องเครื่องนั่นเองค่ะ เป็นงานของ Outlander อีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านข้างนะคะ ว่าแต่งอะไรกันไปบ้างนะคะ ด้านข้างนะคะทำเป็นเส้นสติกเกอร์แบบนี้นะคะตัดสติกเกอร์สามเส้นแบบนี้นะคะ พาดมายังรับกับตัวของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อเป็นสีแดงนะคะ แบบมีหมุดแบบนี้นะคะ สีแดงเงานะคะ ตัวหมุดไม่ได้เจาะรถนะคะ ติดไว้เพื่อความสวยๆหล่อๆเท่ๆของรถเท่านั้นเองค่ะ มาดูในส่วนของช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างนะคะ ได้ยกสอง ได้ให้ทำการยกขึ้นถึงสองนิ้วนะคะ ใส่ก้อนหนุนรองหัวโช้คยกความสูงขึ้นถึงสองนิ้วด้วยกันนะคะ ใส่ปีกนกปรับองศาของ วาย โอ เอ็น จี นะคะ ช่วยปรับหน้ายางนะคะ ลดการกินหน้ายางในอนาคต แล้วก็ช่วยในการ balance ของรถนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของงานล้อนะคะ งานล้อเป็นงานล้อของออฟโรดเนี่ยเองค่ะ ซีรีส์ของยางอยู่ที่ สามสิบสามคูณสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับลายแม็กโอซิสแบบนี้นะคะ ออฟเซ็ตศูนย์นะคะ แล้วก็ล้อเนี่ยพอดีกับซุ้มล้อเลยนะคะ ล้อไม่ล้นเท่มากๆเลยทีเดียวค่ะ มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างเป็นลายสติกเกอร์ ลายม้าแบบนี้นะคะ แล้วก็มีศาสตร์โคนไปทางด้านหลังนะคะ พร้อมพร้อมกับมีคำเขียนแบบนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะเป็นคำพูดชื่อคนนะคะ หรือว่า แบบนี้ได้เช่นกันค่ะ ใส่ในส่วนของข้อมือจับให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้องกันรอยเล็บนะคะ รอยแหวนรอย ข่วนนะคะ ป้องกันสีรถเราได้เช่นกันค่ะ ติดฟิล์มให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของกันสาดและราวหลังคาเรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของบันไดข้าง บันไดข้างตัวนี้ก็เป็นงานเหล็กอีกเช่นกันนะคะ เป็นงานของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะนี่นะคะ สีดำตัดสีแดงรับกับตัวสติกเกอร์มาเลยทีเดียวค่ะ เวลาที่เราเปิดประตูรถนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟนะคะ ขึ้นมานะคะสามขึ้นมาสี่จุดด้วยกันนะคะ ทำให้เพิ่มการมองเห็นเวลาเราก้าวขึ้นบันไดได้ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar เป็นงานเหล็กของ Hamer นะคะ รุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Night Fury นะคะ เป็นทรงแขนยาวหรือปลายปืนกระบอกคู่แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับนี้เลยค่ะ ไฟเบรกอีกหนึ่งดวงนั่นเองค่ะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนข้อไฟท้ายให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่มมิติให้กับตัวรถด้วย แผ่นปิดฝาท้ายนะคะ ฟอนต์ตัวอักษร เอฟ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของช่อง เว้นในส่วนของโลโก้ไว้นะคะ เพราะว่ามีกล้องถอยหลังอยู่หนึ่งตัวด้วยกันค่ะ แล้วก็เพิ่มอะคริลิกตัวนูนแบบนี้นะคะ สีแดงแบบนี้ทำให้รถเนี่ยดูเด่นมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราขับตามมาทำให้รถเนี่ยดูใหญ่มากๆเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ติดตั้งในส่วนของกันชนนะคะ กันชนนี้เป็นงานกันชนเหล็กของ Hamer อีกเช่นเดียวกันนะคะ มารุ่นนี้เรียกว่ารุ่น Shadow Series นะคะ เป็นบันไดแบบ two step นะคะ มาพร้อมกับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนรถนะคะ แล้วก็มามีในส่วนของไฟถอยหลังนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบสปอตไลท์แบบนี้นะคะ สองดวงด้วยกันค่ะ แล้วก็ห่วงโอเมก้าลากจูงแบบนี้นะคะ สามารถลากจูงได้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง สาม ตันเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ รองรับในส่วนของปากนกแก้วนะคะ ปีกบอลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูส่วน เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านในของตัวรถกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าคันนี้นะคะ ข้างในนะมีอะไรบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ส่วนของด้านในนะคะ ก็จะมีในส่วนของจอหลังนะคะ เป็นจอสีแล้วนะคะ สามารถดู ปรับสีได้ด้วยนะคะ พวงมาลัย พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีปุ่ม push start แล้วนะคะ ในส่วนของจอกลาง จอกลางเป็นจอกลาง สิบสอง นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ แล้วก็ Sync โฟร์ เอ นะคะ แล้วก็มีในส่วนของเอ่อที่ชาร์จแบตนะคะ แบบไร้สายนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ เบรก เป็นเบรกมือนั่นเองค่ะ แล้วก็พร้อมกับในส่วนของเบาะนะคะ ลายเบาะนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวสปอร์ตนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ภายในเนี่ยดูสปอร์ตมากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถแต่งประเทศแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะ สามารถทักแชท add ไลน์นะคะ หรือโทรมาสอบถามกันที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สอง แปด นะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดรถหล่อๆในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้วาลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ